สวัสดีค่ะ พบกับเพนลาววีซ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาตำลาวกุ้งสุกกันค่ะ เผ็ดอร่อยจี้ดจ้าดมากค่ะ ตามมาค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปลวกกุ้งกันค่ะ เราจะใส่น้ำไป 100 ml นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดและก็ตะไคร้ค่ะ พอน้ำเดือด ใส่กุ้งลงไปลวก 30 วินาที ลวกเสร็จแล้วเราเอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ เราจะใส่พริกไปประมาณ 25 เม็ดนะคะ เผ็ดหน่อย จี้ดจ้าดค่ะ อย่าลืมใส่กระเทียมด้วยนะคะ ส้มตำต้องใส่กระเทียมค่ะ ตำถั่วพอบุบๆนะคะ ใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ตามด้วยชูรส ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกของพี่ไม้นะคะ อร่อยดี 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่มะนาวมะเขือเทศลงไปค่ะ ใครชอบเปรี้ยว เติมมะนาวได้อีกนะคะ ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวเติมอีกค่ะ ใครชอบเค็มเติมอีกค่ะ เอาที่เราชอบค่ะ ส้มตำไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เอาที่เราชอบค่ะ ทีนี้เราก็เอากุ้งลวก มาคลุกๆกับส้มตำแล้วค่ะ ไปเทใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ทานกันค่ะ กุ้งสดมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดหน่อยแต่อร่อย จี้ดจ้าดดีค่ะ ว้าย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ